นี่ไม่ใช่หนังเอเลี่ยนบุกโลกแบบที่คุณเคยดูครับ Arrival ไม่ได้เน้นการสู้รบ แต่เน้นการสื่อสาร และตั้งคำถามกับเราว่า ถ้าเราได้พบกับสิ่งมีชีวิตต่างดาว เราจะคุยกับเขาด้วยภาษาอะไร หนังเรื่องนี้จะพาเราไปทำความเข้าใจกับภาษาในฐานะอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล และเชื่อมโยงไปสู่ทฤษฎีที่น่าทึ่งที่เรียกว่า Sapir-Whorf Hypothesis เมื่อ Doctor Louise Banks เข้าใจภาษาของสิ่งมีชีวิตต่างดาว Heptapods ที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุด โลกของเธอก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะการเข้าใจภาษานั้นทำให้เธอสามารถมองเห็นอนาคตได้เหมือนกับการเห็นอดีต การรับรู้เวลาที่เปลี่ยนไปนำไปสู่การตัดสินใจที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ แก่นของ Arrival คือทฤษฎีที่ว่า ภาษาที่เราใช้กำหนดวิธีที่เราคิดและรับรู้โลกครับ ภาษาของเรามีไวยากรณ์เชิงเส้นตรง อดีต ปัจจุบัน อนาคต แต่ภาษาของ Heptapods เป็น Circular Logograms หรือสัญลักษณ์วงกลมที่สมบูรณ์แบบ การไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุดของภาษาทำให้พวกเขาสามารถสัมผัสเวลาได้พร้อมกันทั้งหมด simultaneity ดังนั้นเมื่อ Louise เรียนรู้ภาษานั้นอย่างเชี่ยวชาญ เธอก็ไม่ได้แค่แปล แต่เธอกำลังเปลี่ยนวิธีที่สมองเธอประมวลผลเวลาไปตลอดกาล จู่ๆภาพของอนาคต โดยเฉพาะลูกสาวของเธอก็ไหลบ่าเข้ามาเหมือนเป็นความทรงจำ นี่คือบทเรียนสำคัญครับ ภาษาไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสาร แต่มันคือโครงสร้างของโลกทัศน์ของเราเอง นี่คือจุดที่หนังยกระดับตัวเองจาก SciFi ธรรมดาไปสู่ tragedy ระดับกรีกโบราณ Louise มองเห็นอนาคตทั้งหมดที่รออยู่ข้างหน้า เธอรู้ว่าเธอจะได้รักกับเอียน เจอร์มี่ เรนเนอร์ เธอรู้ว่าพวกเขาจะมีลูกสาวชื่อแฮนนา คำถามที่เจ็บปวดที่สุดคือ ถ้าคุณรู้ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น ทั้งความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และความเจ็บปวดที่ทำลายล้างที่สุด คุณยังจะเลือกเดินตามเส้นทางนั้นไหม Louise เลือกที่จะเดินต่อไปครับ เธอตัดสินใจที่จะโอบกอดอนาคตที่เต็มไปด้วยความสุขชั่วคราว และความเจ็บปวดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะการได้สัมผัสความสุขกับแฮนนาแม้จะสั้นนัก ก็คุ้มค่ากับความเจ็บปวดที่จะตามมา ในตอนจบ Louise เลือกที่จะเปิดเผยความลับให้กับเอียน โดยการบอกสิ่งที่เอียนจะพูดกับเธอในอนาคต เพื่อทำให้เขายังอยู่กับเธอในปัจจุบัน เอียนถาม Louise ว่า ถ้าคุณรู้ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น คุณจะเปลี่ยนมันไหม คำตอบของ Louise คือ ไม่ครับ นี่คือการประกาศชัยชนะของความเป็นมนุษย์เหนือกว่าตรรกะ เราทุกคนรู้ว่าเราจะตาย เราทุกคนรู้ว่าความสัมพันธ์จะจบลง หรือบางอย่างจะทำให้เราเสียใจ แต่เราก็ยังเลือกที่จะรัก เลือกที่จะมีชีวิต และเลือกที่จะมีความสุขในห้วงเวลาปัจจุบัน Arrival สอนเราว่าการมองเห็นอนาคตไม่ใช่ของขวัญที่ทำให้เราหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด แต่มันคือของขวัญที่ทำให้เราเห็นคุณค่าของห้วงเวลาแห่งความสุขในปัจจุบันมากยิ่งขึ้น Arrival จึงเป็นหนังที่ยอดเยี่ยมในการย้ำเตือนว่า การทำความเข้าใจกันและกัน understanding สำคัญกว่าการชนะสงคราม ถ้าคุณได้รับของขวัญแบบ Louise สามารถมองเห็นชีวิตของคุณได้ตั้งแต่ต้นจนจบ คุณจะเลือกเดินตามเส้นทางเดิมที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่สวยงาม หรือคุณจะเปลี่ยนมันครับ คอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นของคุณได้เลยครับ